อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมแจงดราม่ายันไม่ได้ดูหมิ่นสถาบันพระชั้นผู้ใหญ่พร้อมที่จะเคลียร์กับทางกองทัพธรรมแต่ที่ผ่านมาไม่มีการตอบกลับไม่ยอมรับสายและไม่ยอมไปออกรายการ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมตั้งโต๊ะแจงปมดราม่าคลิปไวรัลยันไม่ได้ดูหมิ่นสถาบันพระชั้นผู้ใหญ่ถามกลับคนตัดคลิปมีเจตนาอะไรตอบชัดฟ้องกลับหรือไม่ จากกรณีที่ทนายอนันตชัยชัยเดชทนายความพร้อมผู้เกี่ยวข้องเข้าแจ้งความเอาผิดกับนายสัญชัยวันพิรัตน์หรืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกรณีหมิ่นคณะสงฆ์หมิ่นมหาเถรสมาคมผ่านการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กช่วงเดือนกันยายน 2567 ซึ่งมีบางช่วงบางตอนดูหมิ่นพระเกียรติคณะสงฆ์ระดับสูงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นซึ่งล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 11 มกราคม 2568 อาคารหมอเสงสำนักงานใหญ่ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นายวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรประธานกรรมการบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดพร้อมด้วยนายสัญชัยวันพิรัตน์หรืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมโดยมีนายสุทธิกิติสุภพรอดีตอธิบดีอัยการคดีอาญากรุงเทพใต้หม่อมหลวงสกุลมาลกุลอดีตสมาชิกวุฒิสภาและคณะกรรมการวิสามัญพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ได้นัดสื่อมวลชนแถลงกรณีถูกนายอนันตชัยแจ้งความให้ดำเนินคดีโดยมีลูกศิษย์ FC อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก นายวิวัฒน์กล่าวว่าวันนี้ทางอาจารย์เบียร์ได้มาชี้แจงแถลงข่าวเพราะคลิปข่าวของอาจารย์เบียร์ที่เป็นกระแสอยู่ในทุกวันนี้เกิดความแตกแยกในด้านข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงซึ่งทางเราอยากให้ทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันทั้งด้านข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเข้าใจเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อเรามีความเข้าใจตรงกันแล้วก็จะได้นำเสนอข่าวไปในทิศทางเดียวกันซึ่งอาจารย์เบียร์เป็นแค่เพียงฆราวาสคนสอนธรรมและถูกดำเนินคดีหลายข้อหาอยู่ เช่น 1. นำความเท็จเข้าสู่พรบคอมพิวเตอร์หมิ่นประมาทดูหมิ่นคณะสงฆ์ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวกท่านก็ยังไม่รู้หรอกว่าคดีพวกนี้คืออะไรเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน จึงจะเป็นประโยชน์ตามข้อเท็จจริงและจะไม่ได้เกิดความแตกแยกและจะได้ไม่คิดว่าการเข้าถึงศาสนาพุทธมันถอยหลังซึ่งเริ่มจากที่อาจารย์เบียร์ไปพูด2คลิปที่เกิดปัญหาขึ้นจนนำไปสู่การถูกดำเนินคดี ด้านอาจารย์เบียร์กล่าวว่าเนื่องจากกรณีที่มีคลิปวิดีโอที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเกิดจากการที่อาจารย์เบียร์ไลฟ์สด Facebook สอนธรรมะอยู่ทุกวันซึ่งคลิปต้นเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วเขาไปขุดขึ้นมาแชร์ย้อนหลังเพื่อให้เป็นประเด็นสังคมในปัจจุบัน อย่างกรณีที่มีการไปพูดว่าตัวเองไปกล่าวอ้างพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นตนชี้แจงว่าความเป็นจริงตัวเองไม่ได้พาดพิงถึงสถาบันแต่มีเจตนาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาส่วนที่มีคลิปอาจารย์ไปพูดว่ามีแบล็คใหญ่นั้นแบล็คดีคำว่าแบล็คใหญ่นั้นในช่วงต้นคลิปตัวเองก็พูดชัดเจนแล้วว่าแบล็คเราคือพระพุทธศาสนาซึ่งในคลิปก็จะมีคำว่าแบล็คเราคือพระพุทธเจ้าไม่มีใครใหญ่เกินพระพุทธเจ้าได้ไม่ว่าจะเป็นนายพลนายกรัฐมนตรีหรือว่าสถาบันซึ่งเป็นการพูดยกตัวอย่าง โดยในพระไตรปิฎกก็มีการพูดถึงบริบทนี้ว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือและพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาดังนั้นพระพุทธเจ้าจะอยู่ในฐานะสูงสุดในโลกธาตุแต่ในบริบทที่อาจารย์เบียร์พูดถึงไม่ได้ไปพาดพิงถึงสถาบันหรือกษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแต่เราพูดถึงบริบทที่พระองค์ของการที่พระองค์ทรงบรรลือสีหนาทไว้ว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือโลกพระองค์ทรงสอนให้ทุกคนพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายยืนยันว่าสิ่งที่สอนวันนั้นคือกำลังพูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้มีเจตนาพูดถึงสถาบันแต่อย่างใดอาจารย์เบียร์กล่าวว่าสำหรับคลิปวิดีโอที่มีการตัดคลิปออกไปนั้นมีเจตนาจับจ้วงสถาบันโดยการดึงสถาบันมาใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์เองหรือไม่เพราะมีการตัดเนื้อหาของพระพุทธเจ้าออกให้เหลือแค่เนื้อหาที่อาจารย์พูดว่ามีแบ็คใหญ่เหนือกว่าสถาบันทั้งหมด จนทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนำไปสู่การฟ้องร้องเอาผิดตัวเองม.112 ซึ่งเป็นการใส่ร้ายป้ายสีและดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องขอยืนยันอีกครั้งว่าตัวเองไม่มีเจตนาในการพาดพิงถึงสถาบันแค่คนที่ตัดคลิปมีเจตนาอะไรมีเจตนาพาดพิงถึงสถาบันเองหรือไม่ซึ่งคลิปนี้ตัวเองพยายามอธิบายอยู่ตลอดเวลาแต่คนก็มีความพยายามนำคลิปไปปั่นกระแสโดยไม่ได้ฟังคลิปเต็ม ส่วนคลิปที่2ที่มีการพูดถึงมหาเถรสมาคมอาจารย์เบียร์กล่าวว่ามีบริบทนั้นมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมช่วงเวลานั้นส่วนตัวพูดถึงพระอาจารย์รูปหนึ่งที่กำลังมีการตรวจสอบไต่สวนในเรื่องของการสอนธรรมะที่ไม่ถูกต้อง 100% พูดไม่ตรงกับพระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้ 100% มีบางประเด็นที่ขัดแย้งกันอยู่ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในความเห็นมหาเถรสมาคมจึงเรียกพระสงฆ์รูปดังกล่าวไปตรวจสอบซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายในสังคมตัวเองในฐานะฆราวาสผู้สอนธรรมะตัวเองจึงวิพากษ์วิจารณ์ว่าในกรณีนี้มหาเถรสมาคมบางส่วนมีการตัดสินใจตามธรรมตามวินัยก็ถูกต้องดีแล้วควรแก่การรักษาไว้แต่สำหรับบุคคลที่ทำตามกฎหมายแล้วก็ไม่ควรจัดการตัวเองก็ตำหนิไปตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามสังคมทั่วไปที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาชี้โทษว่าใครถูกใครผิด รวมถึงไม่มีการไปพูดถึงสมเด็จพระสังฆราชซึ่งมีการไปปั่นกระแสว่าตนเองไปจาบจ้วงถึงสมเด็จพระสังฆราชซึ่งที่ผ่านมาตนได้มีการถวายเงินให้กับคณะสงฆ์ตามวัดที่ตนนับถือศรัทธาไม่ว่าจะเป็นวัดป่าวัดเขาต่างๆโดยที่ผ่านมาได้มีการบริจาคเงินไปแล้วกว่า 20 ล้านบาทจะมาบอกว่าตนล่มจมต่อศาสนาได้อย่างไรรวมถึงปีใหม่ที่ผ่านมาตนได้มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีโดยมีประชาชนเข้าร่วมกว่า 4,000 คนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งหลังจากนี้ตนพยายามที่จะเข้ากราบพระเถระด้วยตัวเองแต่ที่ผ่านมาตนยังไม่มีโอกาสเมื่อเกิดกระแสสังคมเช่นนี้ตนก็อยากจะเข้าไปก้มกราบเพื่อแสดงเจตจำนงความบริสุทธิ์ใจของตนเองพร้อมบอกว่าที่ผ่านมาตนสามารถก้มกราบพระปีนเสาได้ดังนั้นตนก็ไม่มีเจตจำนงที่จะกล้าไปดูหมิ่นพระเถระสมาคมแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นขณะนี้มีความพยายามที่จะปลุกปั่นยุยงให้สังคมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายโดยใส่ข้อความว่าเซฟพระสังฆราชทำให้ตนเป็นคู่ขัดแย้งกับพระสังฆราชซึ่งในความเป็นจริงแล้วตนมีความเคารพนอบน้อมต่อพระสังฆราชมาโดยตลอดรวมถึงสมเด็จพระมหาเถระ ซึ่งถ้าท่านเปิดโอกาสก็อยากจะเข้าไปพบเพื่อรับโอวาทและกลับมาปฏิบัติตามพร้อมบอกว่าที่ผ่านมาตนไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ตนกำลังจะสื่อสารได้ทุกคนมีหลักความเชื่อเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่ตนพูดหรือสอนธรรมะอะไรไปสังคมก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันได้เป็นเรื่องปกติ แต่ขอร้องว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจให้หาข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนที่จะมาด่ากันด้วยการรังเกียจเดียดฉันกันและจากการเข้าใจผิดตนยังอยู่อีกนานยังไม่ตายวันนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะด่าเพราะเรื่องนี้มันเกิดจากคนที่รังเกียจเดียดฉันอาจารย์เบียร์จึงเกิดกระแสดังกล่าวขึ้นมา พร้อมบอกว่าตั้งแต่เกิดกระแสดราม่าตนก็ได้มีการไปออกมาหลายรายการเพราะฉะนั้นตนก็พร้อมที่จะเคลียร์กับทางกองทัพธรรมไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านตนก็พร้อมที่จะพูดคุยแต่ที่ผ่านมาแต่ละรายการที่ติดต่อไปนั้นกองทัพธรรมเองก็ไม่ยอมรับสายโทรศัพท์และไม่ยอมมาออกรายการจึงทำให้ตนไม่สามารถชี้แจงเจตจำนงของตนได้ว่าเจตจำนงที่แท้จริงของตนนั้นคืออะไรซึ่งถ้าอยากจะให้ศาสนาดีขึ้นเป็นคนพุทธและยึดมั่นในศาสนาก็ควรจะสมานฉันท์กัน มีผู้สื่อข่าวถามว่าหลังจากนี้หากพิสูจน์แล้วว่าอาจารย์เบียร์เองไม่มีความผิดจะมีการฟ้องกลับคนที่แจ้งความหรือไม่อาจารย์เบียร์ระบุว่าในส่วนของตนไม่ได้คิดว่าจะต้องฟ้องกลับแต่ในส่วนของคนอื่นหรือทีมงานที่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่ดุลยพินิจของเขาให้เขาตัดสินใจกันเองด้านนายวิวัฒน์กล่าวว่าส่วนประเด็นข้อกฎหมายจะมีการรวบรวมคลิปส่งให้กับเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคให้ตรวจสอบดูว่ามีเจตนาตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ และหากตรวจสอบว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปปลอมหรือถูกตัดต่อคนที่เข้าไปแจ้งความก็จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ แต่หากเจ้าหน้าที่มีข้อสงสัยในส่วนของการกระทำของอาจารย์เบียร์ทางอาจารย์เบียร์และคณะก็พร้อมที่จะเข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ ถามต่อว่าการที่พูดในลักษณะทำนองนี้เป็นเหมือนการข่มขู่ว่าจะฟ้องร้องหรือไม่นายวิวัฒน์กล่าวว่ายืนยันเรื่องการฟ้องร้องไม่ใช่การข่มขู่ส่วนรายละเอียดในการฟ้องร้องจะเป็นอย่างไรนั้นจะมีการแถลงข่าวภายหลังซึ่งตอนนี้มีการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานรวมถึงรายชื่อที่จะถูกดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าน่าจะมีความชัดเจนในอาทิตย์หน้านายสุทธิกล่าวว่าจากประสบการณ์ที่ตนเป็นอัยการมา 46 ปีมองว่าเรื่องดังกล่าวมีความผิดหรือไม่ให้ดูที่เจตนาในการที่จะไปกล่าวอ้างความผิดในมาตรา 112 นั้นเป็นข้อหาที่ยิ่งใหญ่มากดังนั้นต้องดูการกระทำว่ามีเจตนามุ่งหมายอะไรและต้องดูให้ครบถ้วนทั้งหมดไม่ใช่การตัดตอนหรือหยิบบางข้อความมาเท่านั้นซึ่งตนไม่ได้ดูข้อเท็จจริงทั้งหมดจึงไม่สามารถที่จะวินิจฉัยชี้ขาดได้แต่เบื้องต้นในมุมมองของนักกฎหมายข้อเท็จจริงนั้นยังไม่จบสิ้นแต่ส่วนตัวมองว่าขาดเจตนา สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ